สวัสดีครับ
ซื้อหยังกับพ่อข้าวหลามบ่
ครับ ครับ
โอ้สวัสดีครับโอ้ปกติคุกเข้าหนาลงนะ โอ้เก่งแท้ หูคว่ำตอนนี้
อันนี้ขอบคุณครับตัวนี้
ขอบปุ้น
สวัสดีครับเร็วขอบคุณนะ
ปุ้นสวัสดีครับ
ครับ ครับก่อน
สวัสดีครับ
ครับสองขา ครับ ครับสองขา เร็ว สองขาครับ
สวัสดีครับ
ครับ
โอ้ยเก่งแท้ ฝึกเองได้บ่พ่อ
นี่อาจารย์ฝึกให้มันจะว่าเขาสอนต่อเอา
อ๋อเขาก็มาต่อยอดเอา เพราะว่าเขาอยู่กับเขาตลอดเนาะ
ครับลูก
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าอันนี้เป็นตัวแม่
เร็ว
สวัสดีค่ะ <laughs> โอ้เก่งแท้วะ เราจะไปอาบน้ำด้วยเนี่ย
เอาไปอาบทีละตู้
แม่น
อันนี้ไปกันสามเลยเดียวเลย
รวดเดียวเลยเหรอ
ตัวทบมันจะตัวไปทีละตัวมันอย่างมันเอาฟังอย่างส้น อยู่ที่กันทั้งบุญ น้อยยังเที่ยวไปทีละสามเลย
ทั้งคุณมันก็เลี้ยงหา10 60ตัวเนี่ย
เนี่ย
แม่น
ข้างใน
ไปเบิ่งพอพันธุ์ตัวบักอย่างงามเลย พอพันธุ์ได้
เอาขึ้นไปแข่ง
หลายล้านอยู่ ราคาสามขึ้นพุ่นอ่ะ
ไปแล้วไปแล้ว
กินน้ำแล้ว กินน้ำมา เดี๋ยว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  มามา มามามา
บอกใส่เสื้อสีแดงมาก
สีแดงกับต้นนะครับ
หูเด้หูยักษ์ความเด้ พวกตัวใหญ่กับว่าส้นบ่หายเด้ที่พุ่น
เป็นตะหูคุยบ้านเฮาอยู่
แม่นกล้วยบ้านเฮาไก่บ่ได้ละ
มาเด้อมาเด้อมาเด้อมามา
เอาน้ำเด้อ <laughs> ตวมเตรียมตวมเตรียมไปแล้ว
เอิ้นเอาแบบทีละมาเด้อมาเด้อนอนน้ำเด้อมะนาว
ไปแล้วไปอาบน้ำแล้ว